การเรียนรดเนี่ยว่าตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร 2497 นะครับมาตรา
ค่ะ
7 ไปเปิดดูได้เลยนะครับเขาบอกว่าชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายมีหน้าที่รับราชการด้วยตนเองทุกคน
ค่ะอ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าประเทศของเราเนี่ยไม่สามารถจัดสรรให้ทุกคนเนี่ยโอ้โหไปเป็นทหารได้
ืม เออแบบ
เหมือนประเทศ
เหมือนเกาหลีใต
เกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไห้มค่ะ
เกาหลี
อ่า
ใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการสมัครและคัดเลือกเมื่ออายุ 21 ทีเนี้ยถ้าเราไม่มีวุฒิการศึกษาเลยไม่ได้เอาไปยื่นไม่จบรดปี 1 ปี 2 รับโควต้าไปเต็มๆครับเป็นทหารกองประจำการอยู่ 2 ปี แต่พอ 2 ปีเนี่ยก็จะปลดสถานะเป็นทหารกองหนุนแต่ที่บอกว่าทหารกองหนุนเนี่ยเขาก็จะเป็นกำลังพลสำรองและการเรียนรดล่ะ
อืม
การเรียนรดเนี่ยมันคือ 1 ทางเลือกครับ
อื
อืม
ม
ตามมาตรา 9 นะครับตามพระราชบัญญัติเดียวกันเลยนะครับเขาบอกว่าผมแปลสั้นๆเลยนะครับใครที่จบรดปี
ค่ะ
3 ให้ขึ้นทะเบียนกองประจำการและปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทหนึ่งโดยไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
อ
ใช่ไหมครั
ืม
อืม
บแสดงว่าเรียนรด3 ปีปลดเป็นทหารกองหนุนเหมือนกันทุกคนเนี่ยก็จะไปเจอกันที่ระบบกำลังสำรอง
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นนะครับเรียนรดเนี่ยไม่ได้เพื่อหนีทหารนะครับเพื่อมาเป็นกำลังพลสำรองของชาตินะครับทุกคน